หนุ่มสักลายคนดัง เคยถูกห้ามบวช เพิ่งพ้นคุก 4 วัน โพสต์แฉชีวิตหลังกำแพงเรือนจำ หากย้อนกลับไปเมื่อปี 2560 ประเด็นของหนุ่มคนนี้กลายเป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้าง เมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความน้อยใจชีวิต อยากบวชศึกษาธรรมะกลับตัวเป็นคนดี แต่ถูกพระผู้ใหญ่ไม่ให้บวช ด้วยเหตุที่ว่าตนเองสักลายทั้งตัว หลังจากนั้นเรื่องราวของหนุ่มคนนี้ก็เงียบหายไป จนกระทั่งเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2563 เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอระบายความอัดอั้นที่อยู่ภายในใจทั้งหมด เริ่มจากเรื่องของการบวช หนุ่มสักลายคนนี้บอกว่า ตนเองสักหน้าทำไมบวชไม่ได้ พร้อมยกตัวอย่างที่ทำไมใครหลายคนบวชได้ ทั้งที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม โดยตนเองยืนยันว่ามีความต้องการจะบวชจริงๆ นอกจากนี้ยังระบุถึงเรื่องราวหลังกำแพงเรือนจำ หลังจากที่ตนเองต้องโทษอยู่ในเรือนจำแห่งหนึ่ง และเพิ่งออกมาได้ 4 วัน เขาบอกว่านักโทษข้างในลำบากกันมาก และเริ่มเล่าเรื่องราวที่อยากจะระบายออกมา หนุ่มสักลายเริ่มเล่า เรื่องแรกคือ เขาถูกผบ.เรือนจำสั่งให้เช็ดเท้าให้เป็นเวลา1 ปี ซ้ำยังสั่งให้ตนนวดและบีบเท้า นอกจากนี้มีการจัดงานในเรือนจำก็ให้ตนไปเรียรายเงินมา 200,000 ซึ่งตนก็ไม่มีให้ ทางเรือนจำจะเอาตลกมาเล่นก็ให้หาเงินให้ หรือจะย้ายแดนนักโทษก็ต้องเสียเงิน 30,000 บาท เรื่องที่2คือ เรื่องอาหาร อาหารแทบจะไม่มีไก่เลย นักโทษอยู่อย่างลำบากมาก แต่พูดอะไรไม่ได้ เรื่องนักมวยในเรือนจำ อาหารการกินของพวกเขาก็ไม่ดี ตนอยากให้มีกฎหมายที่ทำให้เจ้าหน้าที่เกิดความเข็ดหลาบ เพราะพวกตนทำผิด พวกตนก็ยอมรับผิดและติดคุก แต่ทำไมพวกเขากลับลอยนวลอยู่จนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้หนุ่มสักลายยังเอ่ยอ้างถึงชื่อของเจ้าหน้าที่ โดยระบุเป็นอักษรย่อว่า เจ้าหน้าที่อ.เรียรายเงินนักโทษ ซื้อถาดหลวง ทั้งที่ถาดหลวง หลวงน่าจะเป็นคนซื้อ รวมถึงเรื่องที่ผบ.เรือนจำไม่มีความเป็นกลาง จับนักโทษย้ายแดนทั้งที่ไม่มีความผิด แต่คนที่ผิดกลับไม่ถูกย้ายแดน ตนอยากให้มีกฎให้มีความเป็นธรรมกับนักโทษ รวมถึงฝากสื่อโซเชียลให้ช่วยแชร์เรื่องราวไปให้ถึงหน่วยงาน ด้วยหวังว่าจะมีหน่วยงานลงมาให้ความช่วยเหลือ โดยหลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปทาง Facebook ของหนุ่มสักลาย ได้ไม่นาน Facebook ของเขาก็ปลิวหายไป ไม่สามารถติดต่อได้ อย่างไรก็ดี เรื่องนี้จะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบถามไปยังกรมราชทัณฑ์